หลังจากที่เราไปแจ้งความครับตอนนี้มีคืบหน้าทางคดียังไงบ้างครับ
ครับเมื่อเช้าได้รับโทรศัพท์จากสารวัตร เวรนะครับ ของโรงพักหาดใหญ่นะครับ
ครับ
ก็ได้ โทรมานัดผมให้เข้าไปพบ ที่โรงพักนะครับเนื่องจากผู้ต้องหาตามที่ผมได้แจ้งความไว้เรื่อง คอลเซ็นเตอร์นะครับ
ครับ
ได้ มารับทราบข้อกล่าวหาตามที่หมายเรียกมานะครับซึ่งก็
ครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับอยู่ที่เมืองกาญครับมากับแม่แล้วก็ญาติซึ่งเป็น ตำรวจที่ราชบุรีนะครับมาด้วยกัน3คน นะครับก็เบื้องต้นก็ ทราบข่าวว่า น้องคนนี้นะครับปิยพัฒน์ที่ตามที่ผม แจ้งความไว้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า เขาไม่ได้เป็นคนโทรนะครับซึ่งเป็น ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของเขาชื่อนายอ้ำนะครับซึ่งเป็น ช่างทำแอร์ด้วยกันนะครับ หลอกให้เขาไปสแกนหน้า เพื่อเปิดบัญชี True Money Wallet ที่เซเว่นนะครับ แล้วก็ เพื่อจะได้ เขาอ้างนายอ้ำอ้างว่าให้ไปเปิดบัญชีเพื่อจะได้หาเงิน มาใช้ด้วยกันที่เขาบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนโทรเอง ครับดูจากเสียงนะครับก็ไม่ใช่ตัวเขานะครับ
ครับ
ซึ่งก็ ผมก็ ทางสารวัตร ถามว่า ผมจะดำเนินคดีไหมนะครับผมบอกว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ เท่าที่คุยกัน ผมก็ยอมความ ตามที่เขาจ่ายค่าเสียหายให้กับผมนะครับ
ครับ
แต่ผมก็ได้ คือที่มาบอกวันนี้นะครับ อยากจะฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่โดนคอลเซ็นเตอร์โทรนะครับ ก็มันตรวจสอบเนื่องจาก มันเป็น คดีซึ่ง หลายๆคนที่โดนเหมือนอย่างน้องปิยพัฒน์คนนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไปเปิดบัญชีที่ธนาคาร ไปเปิดบัญชี True Money Wallet ที่เซเว่นเพื่อสแกนใบหน้าแล้วก็เปิดบัญชีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นบัญชีตัวนี้ก็อยู่อีกคนหนึ่งนะครับ เวลาเงินโอนเข้าไปก็อยู่ในบัญชีคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่รู้เรื่องส่วนเขาจะมีส่วนได้ส่วนเสียเราไม่ทราบนะครับ ผมก็บอกให้น้องปิยพัฒน์เนี่ย ต้องไป เอาชื่อเอาที่อยู่ของเพื่อนของเขามาให้ได้ เพื่อให้ตำรวจได้ดำเนิน คดีต่อ เนื่องจาก หลังจากที่ผมโดนก็มีคน ก็โดนนะครับ แต่ว่าดีที่ผมลงเฟซเตือนไว้นะครับ บางคนก็ ข้อความก็เหมือนลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับ สารวัตรเจ้าของคดี นี้ด้วยนะครับ สารวัตรนรินทร์ นินวงศ์ด้วยนะครับ ที่ช่วย ตามคดีให้แล้วเสร็จนะครับ ซึ่งก็เห็นใจตำรวจนะครับ มีคดีเยอะแยะมากมาย แต่ก็ได้เสร็จสิ้นนะครับ ก็ฝากพี่ คนที่โดนเพื่อนมาให้สแกน แล้วก็ทำลักษณะนี้ก็พึงระลึกนะครับว่า บัญชีเราหรือว่าชื่อเราที่โดนแอบอ้างไปนะครับ ก็ มันจะเป็นบัญชีพร้อมเพย์ลงบัญชีพร้อมเพย์แล้วเขาก็จะโดนลักษณะนี้นะครับ เสียค่าเวลา เสียเวลาในการเดินทางมาจาก แล้วก็เสีย ทรัพย์สินนะครับ แม้แต่ของผมนี่ไม่เยอะแต่ว่าบางคนก็โดน เยอะนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สถานีตำรวจ โรงพักหาดใหญ่ที่ตามคดีให้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านรองครับเราเมื่อเช้าเราได้มีการคุยกับตัวผู้ต้องหาบ้างไหมครับ
ได้คุยแต่น้องเขา รู้สึกหูเขาไม่ค่อยได้ยินนะครับ แล้วก็ดูจากฟังจากน้ำเสียงก็ไม่ใช่ คนที่ผมคุยทางโทรศัพท์ด้วย
ครับ
นะครับ ก็เห็นใจนะครับ แต่ว่า ผมจำเป็นต้องทำเพื่อจะตัด วงจร อย่างนี้นะครับ ก็ฝาก ครับ